สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ครูหัวใสนักเรียนตัดมสหลังโดดเรียนไปตกปลาสุดท้ายให้แก้เกรดจากความถนัด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นคุณครูท่านหนึ่งได้ทำการจัดกิจกรรมพิเศษให้นักเรียนคนหนึ่งที่ติดมสหลังโดดเรียนไปตกปลางานนี้ก็เลยให้แก้เกรดจากความถนัดของตัวเองทำเอาชาวเน็ตแห่ชมทั้งโซเชียลโดยคุณครูโพสต์ระบุว่าครูยิ้มเลยซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าคุณครูได้ถามนักเรียนว่าทำไมถึงขาดเรียนบ่อยจนติดมสนักเรียนก็ยอมรับตรงๆว่าโดดเรียนไปเที่ยวตกปลาดังนั้นคุณครูเลยคิดวิธีแก้มสด้วยการให้โอกาสนักเรียนตกปลาให้ได้ภายในระยะเวลาห้านาทีเพราะรู้ว่านักเรียนชอบตกปลาหลังจากใช้ความพยายามอยู่สักพักน้องก็สามารถตกปลาขึ้นมาได้จริงๆทำเอาคุณครูร้องว้าวดังมากและสามารถแก้เกรดให้ผ่านได้ก่อนที่จะนำปลาไปปล่อยคืนสู่บ่อของโรงเรียนทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากหลายคนต่างเข้ามาชื่นชมวิธีสุดสร้างสรรค์ของคุณครูในการให้นักเรียนแก้ตัวเรื่องการมาเรียนสายด้วยการดึงศักยภาพความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองมาใช้อาทิมีครูแบบนี้รักตายเลยให้เขาได้แก้ในสิ่งที่ตัวเองชอบอีกท่านบอกว่านอกห้องคะแนนเต็มสิบอีกท่านบอกว่าที่มาของคำว่าต้นไม้ไม่สามารถโตในดินเดียวกันได้เสมอไปเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์
ขอบคุณครับ